ชูรสลงจ้า น้ำตาลลง ปลาแดกลงจ้า ยั่วๆให้เข้ากัน บักนาวลงจ้า เขือเทศลง ใส่หลายให้มันเป็นสีสันเนาะจ้ะเนาะ บักถั่วลวกลงจ้ะ หมูยอลงเนาะ เสนอตำเมนูหมูยอเด้อจ้ะมื้อนี้ ยั่วๆจ้ะ เม็ดบักกะถินลงเนาะจ้ะเนาะ หอมเปรย์ลงจ้า
แหงเก็บลาออกสองคน พี่ผมมาอยู่นี่พี่ให้ผมทำอะไรผมทำหมดนะ
เปล่า
อืม